ผมอยากได้อะ
ไม่ได้นี่คือหลักฐาน นักผจญภัยระดับ C สังกัด JK คนของฮันดาลูเหรอ อยู่ไกลขนาดนั้นทำไมถึงได้ เอาไปส่งให้กองรักษาการพวกเขาจะตรวจสอบให้
อาเบลก็ทำเรื่องดีๆเหมือนกันนะครับเนี่ย
ส่วนใหญ่ฉันก็ทำแต่เรื่องดีๆนะ
แต่การเอาเรื่องผมไปบอกต่อในงานเลี้ยงเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่เลยนะ
ทำไมถึงรู้เรื่องนั้นล่ะ
กล้ามาสร้างความอับอายให้กันได้นะ ยกโทษให้ไม่ได้ อะไรกัน ร่างกาย ขยับไม่ได้ แล้วเสียงก็
汝は灼熱の紅蓮の終末、滅びの息吹、地を這い空を暗き。
แต่จงแผดเผา ให้เป็นจุนซะ เพลิงนรก
ขอบคุณมาก เชน่า
ไม่นะ
ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ มาถึงก็ยึดเสบียงของกิวจนเกลี้ยง แถมยังสั่งให้เปิดผนึกที่ปิดดันเจียนไว้เพื่อสำรวจและยังให้ส่งตัวนักผจญภัยเพื่อคุ้มกันอีกเหรอจะพูดบ้าๆก็ให้มีขอบเขตหน่อย
มาสเตอร์แมกกราด อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ การสำรวจในครั้งนี้ฝ่าบาทได้แต่งตั้งให้เขาฮารอลอเรนซ์ขึ้นเป็นหัวหน้าคณะสำรวจ และในหนังสือมอบอำนาจจากเขาฮารอได้ระบุไว้ว่าจงอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้พวกเราเท่าที่จะทำได้ด้วยครับ
แต่มันก็มีสิ่งที่ทำได้กับทำไม่ได้อยู่
มาสเตอร์แมกกราดเข้าใจความหมายของคำว่าอำนวยความสะดวกไหมครับ
คลาสสเตเปิล เข้าใจความหมายคำว่าเท่าที่ทำได้หรือเปล่า
ทั้งสองคนหยุดทีได้ไหมฮิลเรื่องเสบียงฉันขอโทษด้วยคุยไว้แล้วว่าหลังจากนี้เสบียงของพวกเราจะถูกส่งมาจากเมืองข้างๆนะ
ขอบคุณครับ
เรื่องเสบียงก็เอาตามนั้นแหละนะครับแต่การเปิดผนึกดันเจียนผมยอมไม่ได้ครับ
เข้าใจแล้ว ฉันจะเปิดผนึกให้ แต่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมืองรุนกิลนักผจญภัยและนักผจญภัยจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น
หน่อยแก
ถ้าไม่ยอมรับฉันก็จะไม่เปิดผนึกดันเจียนให้
ไคลฟ์เอ๋ย เรื่องนี้ช่วยไม่ได้หรอก ส่วนเรื่องให้นักผจญภัยมาคุ้มกันถ้ามอบเงินให้อย่างถูกต้องก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหม
นั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวนักผจญภัยครับแต่มีแค่เรื่องนี้ที่ไม่อยากให้ลืมไป ดันเจียนหลังเหตุการณ์คลื่นยักษ์จะเป็นยังไงแทบไม่มีเอกสารเลย ลงไปกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ
เจอแล้ว ที่พักของพวกอาเบลถ้าเป็นโรงอาหารที่นี่แล้วก็ ฮะ อืม เอ๊ะ
พี่ชายเป็นนักผจญภัยใช่ไหมคะ
เอ๊ะ ก็ใช่ครับ
ฉันต้องรีบไปกิลนักผจญภัยเดี๋ยวนี้เลยค่ะพาไปหน่อยนะคะ
นะตอนนี้ผมกำลังจะ
จดหมาย
เอ๊ะ
ฉันต้องเอาจดหมายไปส่งค่ะขอร้องเลยค่ะ
เอ๊ะ
จากอาจารย์อิลาริออนที่เมืองหลวงค่ะจากอาจารย์อิลาริออนเหรอ ดีจังที่ส่งมอบให้ได้สำเร็จค่ะได้ยินมาจากที่พักว่าอาจจะอยู่กันที่นี่นะคะ
สรุปก็คืออยากให้ไปช่วย support กองนักเวทจากวังที่มาขุด dungeon สินะ
ทั้งที่ถูกปิดอยู่เนี่ยนะ
เรื่องนั้นทางผู้ใหญ่ของกองสำรวจคงมาเจรจาแล้ว แต่ว่านะ
มีปัญหาอะไรเหรอ
เหตุผลที่ห้ามขุด dungeon หลังเหตุการณ์คลื่นยักษ์ เป็นเพราะ10 กว่าปีก่อนปาร์ตี้ระดับ A ในตอนนั้นไม่ได้กลับมาจาก dungeon ยังไงล่ะ แถมไม่ใช่แค่ระดับ A เท่านั้น leader คือนักดาบเหนือมนุษย์ที่ว่ากันว่าอาจจะเป็นถึงระดับ S แม้แต่เขาก็ไม่กลับมา จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้นะ dungeon หลังเหตุการณ์คลื่นยักษ์
แบบนั้นก็ไม่ควรเข้าใกล้นะครับ งั้นผมขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ
ขอบคุณที่ช่วยพามานะคะ
ไม่เป็นไร
แต่ขอทราบชื่อได้ไหมคะ
ขอโทษด้วยค่ะนาตาลีชวาสคอฟ
นาตาลียินดีที่ได้รู้จักนะคะ
นี่ชวาสคอฟนี่ใช่บ้านที่เป็นธาตุน้ำไหม ก็ใช่ค่ะ แต่ตัวฉันเองยังทำไม่ได้นาตาลี รู้จักเวทที่สามารถสร้าง ice wall กลางอากาศในที่สูงๆและห่างจากตัวผู้ใช้เวทได้หรือเปล่า ไม่ค่ะเท่าที่ฉันรู้มันไม่มีเวทแบบนั้น
อะไรกันรินยังคาใจเรื่องนั้นอยู่อีกเหรอ
ของมันแน่อยู่แล้วสิในฐานะผู้ใช้เวทแล้วไม่มีใครไม่คาใจเรื่องนี้กันหรอกนะมันมีเวทแบบนั้นด้วยเหรอคะ
เหมือนว่าเรียวคนเมื่อกี้จะทำแบบนั้นได้นะ
ไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ไหมล่ะ ถือเป็นโอกาสที่ดีฉันขอพูดกับพวกเธออีกรอบนะ ห้ามเป็นศัตรูกับเรียวเด็ดขาด ต่อให้เป็นพวกเราสี่คน ก็น่าจะจัดการไม่ได้ง่ายๆ และต่อให้มีเรื่องกันขึ้นมาจงยอมแพ้แต่โดยดี ทำแบบนั้นแล้วหมอนั่นก็คงไม่เอาถึงชีวิต นี่คือคำสั่งของหัวหน้าปาร์ตี้ละ
ค่ะเข้าใจแล้ว
นาตาลี หากอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ว่ายังไงก็ต้องให้ใครมาช่วยแล้วพวกฉันไม่อยู่ ถึงตอนนั้นก็พึ่งเรียวนะ ถ้าไม่อยู่ที่ห้อง12ก็คงอยู่ที่หอสมุดนั่นแหละ
เข้าใจแล้วค่ะ
นี่คือเครื่องตรวจจับพลังเวทตกค้าง ก็ตามชื่อเลยมันคือเครื่องตรวจจับพลังเวทที่หลงเหลือบริเวณใกล้ๆได้การตอบสนองของเครื่องตรวจจับจะถูกส่งไปยังทีมวิเคราะห์ที่เต็นท์
เหรอการเล่นแร่แปรธาตุนี่สะดวกดีนะ
อะไรกันอาเบลสนใจเรื่องแร่แปรธาตุด้วยเหรอ
ผมไม่สนหรอกแต่ดูเหมือนเพื่อนสนิทของผมจะสนใจสุดๆเลยล่ะ
เพื่อนสนิทอาเบลเหรอ
อะไรแล้วผมก็มีเพื่อนสนิทเหมือนกันนะ
ก็ อาจจะดีแล้วก็ได้ที่มาเป็นนักผจญภัยนะ
เอาไปกันเถอะ อย่างที่คุยกันไปเมื่อวานวันนี้วันเดียวจะลงไปถึงชั้น3ค่อยๆขุดลงไปกันล่ะ
หวังพึ่งอยู่นะ จะดีจริงๆเหรอ900,000 ฟลอรินเลยนะ
ครับก็หามาให้ได้ตั้ง2 ชิ้นแล้วก็รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปด้วย
ขอบคุณนะเป็นพระคุณอย่างสูง
แต่ว่าไม่นึกเลยนะว่าดันเจียนจะถูกเปิดผนึกเร็วขนาดนี้
ครับแต่ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ก็ไปได้แค่ปาร์ตี้ระดับดีขึ้นไปนะครับ
พวกเราไม่ได้สินะครับ
ดูเหมือนพรุ่งนี้จะมีการอธิบายอีกรอบไปเข้าร่วมกันทุกคนเลยเถอะ
วันนี้วันที่3ลงมาถึงชั้น7แต่ไม่มีอะไรน่าตกใจเลย
ไม่มีสัตว์เวทแม้แต่ตัวเดียวด้วย
ทีมวิเคราะห์ด้านบนก็วิเคราะห์อยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย
มีแต่ต้องลงไปข้างล่างกว่านี้สินะ คนจากมหาลัยของราชอาณาจักรเดินกันไวชะมัดเลย
ดูเหมือนมหาลัยของราชอาณาจักรคิดว่าสัตว์เวทของคลื่นยักษ์ครั้งนี้จะมีชีวิตกันอยู่ข้างล่างชั้น38ไปล่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ฉันฟังมาจากเพื่อนร่วมรุ่นเก่านะ
เพื่อนร่วมรุ่นเก่านี่หมายถึงตอนเป็นนักบวชที่ในโบสถ์กลางเมืองหลวงน่ะเหรอฮะเอาความลับมาพูดกันแบบนั้นมันจะดีเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนักบวชจะไปไหนก็มีแต่คนแย่งตัวกันนะ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ปาร์ตี้ระดับ E และ F จะไม่อนุญาตให้ไปทำภารกิจคุ้มกันทีมสำรอง จะเรียกเพื่อเป็นการทดแทนก็ได้ แต่มีภารกิจในการจัดการเสบียง และคุ้มกันขบวนสินค้ามากขึ้น งานนี้ทางหน่วยรบชิโร่ทำกันอยู่ แต่คนก็ไม่พอ ถ้ายอมไปทำงานตรงนี้ให้ก็จะขอบคุณมาก แล้วก็จะตอบสิ่งที่อยากถามให้ เรียวเหรอว่าไง
ได้ยินว่าได้รับศิลาเวทจากสัตว์เวทที่ถูกจัดการตอนคลื่นยักษ์ ผมอยากรู้ความเข้มของสีศิลาพวกนั้นครับ
สังเกตได้ดีมากเลยนะ ศิลาเวทจากสัตว์เวทที่ถูกจัดการจากคลื่นยักษ์มีสีอ่อนทั้งหมด ทั้งหมดรวมถึง Goblin General และ Goblin King ด้วย
สีอ่อนเหรอ
นี่คืออะไรนะ
คิดได้ว่ามันคือสิ่งที่เชื่อมโยงไปยังมิติอื่นครับ ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทำไมมันถึงอยู่ในที่แบบนี้ได้
คุ้มค่าที่มาถึงที่นี่ อย่างนั้นสินะครับ เพื่อความสะดวกจะขอเรียกสิ่งนี้ว่าประตูนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์และตรวจสอบได้เลยครับ
ครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ
ก่อนอื่นขอวัดพลังเวทภายในประตูก่อนนะครับ เริ่มได้เลยครับ
เอ๊ะ การตอบสนองมัน หายไปแล้ว